สวัสดีปีใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้วันที่ 1 เดือน 1 ปี 65 เนาะครับเนาะ เป็นคลิปแรกของปีที่ khammek Channel นำมาลงครับผม คลิปนี้สินำหิมะสวยๆมาฝากมาให้ชมกันเนาะครับเนาะ หิมะตกวันที่ 26 เดือนที่แล้วเนาะครับผม นี่หิมะที่มันละลายแล้ว ถ่ายบ่ทันตอนที่มันหลายกว่านี้เนาะครับ อุณหภูมิติดลบ 7 ครับผม หิมะตกหนักครับ วันที่ 26 ที่ผ่านมา ตกหนักครับ หนักกว่าทุกเทื่อครับ อันนี้เป็นหิมะที่สองแล้วครับ ตอนนี้ก็ตกปรอยๆอยู่ครับผม มื้อนี้มาทำงาน พอเวลาพักเลยแวะออกมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเนาะครับเนาะ มาอยู่เกาหลีหลายปีก็ยังทันได้ชินอยู่ครับ ยังตื่นเต้นอยู่ หิมะตกยามใดก็ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา เย็นครับ หนาว ปวดมือปวดเท้าเบิดนะครับผม ถ้าตอนหิมะยังตกอยู่นี่มันสิบ่ค่อยหนาวดอก มันสิไปหนาวตอนที่ว่าหิมะละลายพุ้นครับ มันสิเย็นยะเยือกเลยนะ ช่วงนี้เพื่อนๆแต่ละคนในเกาหลีก็พากันสนุกสนานถ่ายรูปลงเฟซลงไลน์กันเนาะครับ ส่งให้หมู่ให้พวกได้เบิ่งกัน ตื่นเต้นครับ สนุกสนานกันไปช่วงนี้เนาะครับเนาะ ช่วงก่อนปีใหม่เนาะครับ คลิปนี้คลิปแรกของปีใหม่ปี 2565 เนาะครับเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพที่ดี เจอแต่สิ่งดีๆเนาะครับเนาะ อยู่รอดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง คุณพระรัตนตรัยจงคุ้มครองปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภ มีสุขภาพที่ดี มีเงินมีทองเด้อครับผม ส่วนผมอยู่เกาหลีปีนี้ก็สิเข้าปีที่ 5 แล้วเนาะครับผม ก็ช่วงหน้าหนาวก็ได้ทำแหน่บ่ทำแหน่ ก็งานมันก็มีดอกครับ แล้วแต่ว่าเฮาสิออกบ่ออก คันหนาวหลายก็บ่ออกครับ นอน คันหนาวบ่หลายก็ออกครับผม หนาวหลายก็ทำงานลำบากครับ ปวดมือปวดเท้า ทำงานกลางแจ้ง บางคนก็หาเข้าเฮ้าครับผม ช่วงนี้ เข้าเฮ้าหรือว่าเข้าโรงงานเนาะครับ แต่ว่าย้ายหลาย ย้ายดู๋ บางคนก็ย้ายดู๋ ก็ขี้คร้านย้าย ก็อยู่กับหม่องเนาะครับ สำหรับปีที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ โควิดก็เข้าคือว่าหลายหลายปีแล้ว ตั้งแต่ปี 19 แล้วเนาะครับ ก็ขอให้รักษาสุขภาพหน่อยเด้อครับ สำหรับผมอยู่เกาหลีก็ฉีดวัคซีนไฟเซอร์สองเข็มแล้วครับ รัฐบาลของเกาหลีเขาก็ซ่อยเหลืออย่างดี ให้ฉีดวัคซีนฟรีครับผม พวกนายจ้างก็พาลูกน้องไปฉีดแล้วครับผม ก็ฉีด บางคนก็ทยอยกันไปฉีดเนาะครับเนาะ ปีนี้ก็ขอให้โควิดมันหายไปจากโลกเฮาสักทีเนาะครับ สิได้อยู่เย็นเป็นสุขกันสักที โลกสิได้สงบสุขกันสักทีเนาะครับ สิได้ทำมาหากิน เพราะว่าบางคนก็เดือดร้อน เพราะว่าโควิดเนาะครับเนาะ โควิดก็ทำให้คนหากินลำบากเนาะครับ ต้องระมัดระวังระแวงซึ่งกันและกันเนาะครับ หิมะครับ หิมะสวยๆ มื้อนี้วันที่ 26 ครับ 26 ธันวา 2564 ครับ ผ่านแมรี่คริสต์มาสไปหนึ่งวัน มื้อนี้หิมะตกหนักครับ กับเมื่อวานนี่ มื้อนี้ -7 องศา สวยครับ สวย ต้นไม้งามๆ พุ้นแม่ย่าง
สวยมาก โอ้ย ตรงนี้สวยนะ
นางหิมะ ไม่ใช่
ถ่ายรูปอ่ะ
มื้อนี้มาทำงานครับ มาเห็นหิมะสวยๆ เลยมาถ่ายรูป ถ่ายรูป หิมะตกหนักครับมื้อนี้ -7 องศา ตะวันกำลังขึ้นครับ ตอนนี้ประมาณ 8 โมง 8 โมงเช้า หิมะกำลังตกปรอยๆ ครับ แสงแดดก็สู้ความเย็นบ่ได้ครับ แสงแดดมันอ่อนโพด มันบ่จ้าเนาะครับเนาะ สวยบ่ครับ หิมะ มื้อนี้นำคลิปหิมะเย็นๆ มาฝากครับ นำความเย็น อยู่เย็นเป็นสุขมาฝากเพื่อนๆ ครับ ขอให้เพื่อนอยู่เย็นเป็นสุขตลอดปีเนาะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี และเป็นมื้อนี้วันที่ 1 เดือน 1 ปี 65 เนาะครับ ก็ให้เพื่อนๆ เจอแต่สิ่งดีๆ ประสบแต่ความสำเร็จในชีวิตการงานหรือว่าสุขภาพเนาะครับเนาะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อครับเด้อ จั่งใดก็ฝากช่อง khammek Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดชมแหน่เด้อครับเด้อ khammek Channel ก็สินำเรื่องราวดีๆ ที่ได้พบได้เห็นในเกาหลีใต้มาแชร์สู่พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังชมเนาะครับเนาะ สิเว้าสู่ฟังว่าเรื่องใดดี มีประโยชน์อิหยัง ก็สามารถติดตามชมได้เนาะครับเนาะ ปีนี้ก็สิพยายามตั้งใจทำงานเก็บเงินส่งกลับบ้านเนาะครับเนาะ ดูแลสุขภาพร่างกาย เพื่อนๆ ที่อยู่ในเกาหลีก็ดูแลสุขภาพเด้อครับเด้อ ตั้งใจทำงาน พ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองไทยคือกันครับ ดูแลตัวเองดีๆ ขอบคุณมากมายครับ สำหรับกำลังใจที่กดติดตามไว้เนาะครับ กดชมเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ถือเป็นความโชคดีครับ ในชีวิตหนึ่งนี่ได้มาทำงานอยู่เกาหลีเนาะครับผม ได้เห็นเรื่องราวต่างๆ ที่บ่เคยเห็น ได้มาพบมาพ้อ ได้ประสบการณ์ในการทำงาน ได้เงินได้ทองเนาะครับผม ได้ความรู้ ได้เห็นต่างๆ ได้มาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะครับผม หิมะบ่เคยเจอก็ได้มาเจอเนาะครับ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนมันก็บ่คือกันเนาะครับ มีข้อแตกต่างกันไป โลกนี้กว้างขวางยิ่งใหญ่เนาะครับ เฮาบ่รู้บ่เห็นนี่หลายอย่าง ความรู้เฮาก็แม้นิดหน่อย หลายๆ อย่าง ส่วนมากก็ซุมื้อนี้ถือเป็นความโชคดี เพราะว่ามันมีอินเทอร์เน็ตเนาะครับ อยู่แต่ละมุมของโลกก็สามารถรู้กันได้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี โลกเฮาก็สิพัฒนาต่อไปในอนาคตเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเนาะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับผม สวัสดีครับ